อะไรอ่ะ
เฮ้ย โกง เราเราไม่เปิดบล็อกนะเพื่อนๆ
เสียใจเลย
แต่ว่าดีเขาสวัสดีครับ เอฟ ซี My name is Tori วันนี้โทริจะพาเพื่อนๆมาเปิดกล่องโปเกมอนโก
ตรงไหนครับ
เป็นแบบนี้นะครับ ข้างในจะมีพิเศษก็คือเมตามอนนะครับ จะซ่อนอยู่ในหนึ่งกล่องต้องมีสักใบหนึ่ง เมตามอนมันจะมาเขียนอยู่ข้างล่างนะครับ ว่าเมตามอน แถมเมตามอนมันจะแปลงร่างได้ด้วยครับ ตอนนี้คนหากันอยู่เยอะเลย ถ้าเจอเขาใจเก็บกันหน่อยนะครับ
โอเคมา
มา กับโค้ดของโปเกมอนโก ใช้กี่รอบก็ได้
ข้างในมันมีอะไรนะคะ
โค้ดของศาสตราจารย์
โค้ชศาสตราจารย์
ใช้เครื่องเดียวหนึ่งครั้งไม่ใช่เหรอ
ใช้ได้เรื่อยๆเลยไม่ใช่
อ๋อจริงเหรอ
มันจะมีโค้ดอันนี้อันนี้ใช้เป็นสิบยี่สิบครั้งเลยเลย
อืม
เอาเหรอจริงเหรอ
จริง
โอ้นี่มาดูกันข้างในเป็นยังไง
เอาไปเติมอะไรเหรอคะเติมในเกมใช่ไหมลูก
ครับ
อ๋อ
เกมอะไรเอ่ยโปเกมอนโกเหรอ
ใช่แล้ว
ว้าว
อ๋อ
ตัวนี้ไม่ได้จะเติมอยู่
ยี่สิบซอง
ยี่สิบสองกล่องนี้กล่องนี้เราจะมาลุ้นอะไรกันดีคะ
นี่เอาอะไรดี
มิวทอง
ยูทองเหรอ
มิวทอง
อืม
โอ้โห
ของปิกาจูมีแฮปปี้นัทลุ้นกันพ่อเป็นคนเปิดให้ใช่ไหมวันนี้
ใช่ ถ้าเดี๋ยวโทริสอนจะต้องเริ่มจากทางไหน
อืม
มา
มา ไหนโอ๊ยไหนอ่ะ
พอเริ่มจากด้านนี้
นี้
นี่ไงโค้ดที่บอกว่าจะใช้ได้เรื่อยๆเลย
ไหนคะ
แบบนี้
ไหนกล้องนี้ก็ได้
ของโปเกมอนโกครับ
เดี๋ยวให้ดูแป๊บเดียวเดี๋ยวคนเอาไปเติม
อืม อย่าขโมยไปนะ อย่าเอานะ โยกิรัต
อืม เดี๋ยวแรกเราได้โยกิลาส
จะได้เป็นเอเทม
เอแพม
เอเทมคอยคิง
ไข่คิง คินโคโบคืออะไร
คอยเอาเอา แล้วก็ออกเป็นมันกิรัต
เอามันกิลัส
แล้วก็ออกเป็นจี
เอเนจี
เพื่อนๆซองนี้จะได้ energy ทุกซองเลยนะครับ
อื
อืม
มอ่ะโอ๊ยมันกีฬาส
โยกิรัต
กีฬาระวังไว้ไหนเป็นชุดวางกันไว้ด้วยกัน
เพื่อนๆมา ซองที่สอง ทำไมทองหรือ เอส อาร์ ไม่ออกเลย จงออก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  นี้ได้ของดีแน่นอนเลย
เอลตัน
ห้า
ตัวเมื่อกี้มันล่างสองตัวเมื่อกี้ใช่ไหมอุ้ยฟูชิกิอิโซ
โอ ฟูชิกิอิโซสปาร์ค
เอออะไรอะไรอะไร
เอส อาร์
เจ๊คิง
เฮ้ย รอบที่แล้วก็ได้หืม
อะไรโค้ด
ขอทีทิ้งเลย
เอสอาร์มาซองที่สองเลย
ไม่ใช่ เป็นธรรมดาครับ
อ๋อ
ดูเลย คิงหน่อย เดดคิงเวลาใช้มันไม่ค่อยดีนะเพื่อนๆ
เอาโค้ดออกกันเลยเนาะถ้าอย่างนั้น เอาโค้ดออกไปก่อนเลยนะ
เราจะในในหนึ่งซองในในหนึ่งกล่องนี้มันมีนี่ด้วยนี่เมตามอน
เฮ้ย ฮิโตคางิ ฮิโตคางิลอตต้า
อโลลาลาตาโซร็อกอุ้ยอยากได้เหมือนกัน
เอ้าทำไมอ่ะ ลิซาโด
อุ้ยอุ้ยกระโดด อะไรอะไรอุ้ย
แล้วก็ออกเป็นธรรมดา
อุ้ย ฮันเดอร์
ก็ กับเอเนจีครับ
จีนะครับ
เอเนจีจะสวยนะครับซองนี้
อืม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  เอาใส่ไว้ในกล่องนี้ก่อนก็ได้ลูก ต่อไป
ฮิโตมารุ
อืมเดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน
ฮิโตมารุ
อามารุ
คอยคิง
คอยคิง
ฮามิทาโกะ
นี่ทักโกะตืด
เดี๋ยวต้องลุ้น
สาวโปเกมอน ตืดอุ้ย เอ้ยธรรมดาเหรออุ้ย
ธรรมดาครับ น้ำ
น้ำเหรอ
เซนิเกะ
ฟิเซอ
เออ
ร์
โอ้โหเพื่อนเพื่อน
จีไฟ
เพื่อนเกลือมาก ฮอต ไฟฟ้า โอ้ฮอตฮอต
อาริอาโดสเซนิกาเมะ
เรียโรส เซริกาเม โยกิ ชามาเกียเกลัส
ซานากิระอุ้ยอุ้ย
แล้วก็ดำ
ดำอะไร
เป็นโปเกมอน วี
อะไรดี มิวว่ะ
วีแม็ก
เมลเทอร์เมลเมเทอร์
เมเทอร์
เมลเมเทอร์ ได้บ่อยจังเลยเมลเมเทอร์
เวลามาทีเลยน้ำตาจะร่วงเลย เสียใจมาก
แต่มากใช่ไหม
มันได้บ่อยมากเลยเพื่อนๆ ใครๆก็ไม่อยากได้
เออ วันนั้นไปแข่งมาก็ได้เนาะ
โอลาต้า ใช่ ลาต้าเอเทม
เอเพนดอนมิวเดี๋ยวเอานี้ออกไป
เร็ว คันมิว ธรรมดา
ว้าฟูชิกิบานะ
ฟูจิกิ <laughs> เดี๋ยวเวลาออกไทยไหนใครๆก็โดนรังฟูจิกิบานะโดนรังแกตลอดเลยนะครับ
เก็บตลอดเลยเนาะ
โดนรังแก
โดนรังแกยังไงอะคะ
<laughs> คนโดนราคาตกบ้าง
อืม
ราคาตกบ้างอะไรบ้างไปเลย
อืม
ไม่ซื้อบ้างโอ้โห
ทำไมอะออกแต่น่ารักเดียว
เหรอ
เพราะสามารถมันไม่ค่อยดีเพราะอย่างนี้ต้องทอยเรียน
มันใช้ยากใช่ไหมต้องทอยเหรียญใช่ไหม
ใช้ยาก
อืม
เนาะทำไมไม่แบบไม่เหมือนของฮิโตคังเงะใช่ไหม โอลิซาดอนใช่ไหม
อ่า เดี๋ยวลุ้นซองต่อไปกัน
ใช่ อีวาฟ
เอออิวะ
นิปปา
นิปปา ลักกี้ลักกี้ตื้อตื้อ
ลักกี้ แล้วก็จะออกเสียค่ะ
กูโซคุสุ พลังงาน
เพื่อนยังไม่มีได้มีตามอนอีกเหรอ
นี่หรอเอ๊ะ หรือว่ามีพ่อไม่ทันสังเกต
เพราะเมตามอนมันจะอยู่ตรงไทย
อ๋อเหรออยู่ข้างล่างเขียนว่าอะไรหรอ
มันจะเพราะมันจะไม่เขียนแต่มันจะเป็นรูปเมตามอน
อ๋อเหรอเป็นรูปเมตามอนเลยเหรอเอ๊ะหรือว่าได้แล้วพ่อไม่ทันสังเกต
ใช่ เธอเรียกดูอยู่
เหรอ
ไม่เท
ไม่มีใช่ไหม เดี๋ยวอันนี้เอาก่อน
เพื่อนๆ ยังไม่เจอ เจอของดีๆบ้างเลย
อืม
ฮิโตคางิ โยกิรัต
กิลาส พอปรับโฟกัสแป๊บนึง
ฮิโตมารุ
เราไปโฟกัสปิกาจูข้างหลัง เอ๊ะปรับโฟกัสแป๊บนึงนะ อ่าโอเคพี่โตมารู้ อุ๊ยอุ๊ยเหมือนจะของดี แคนเดลา
ใครเรียก
ไคลิ
ขอดูก่อนไม่ใช่
ววีสตา ร์
ไม่ใช่ ไม่ใช่เมตามอนนะ
เป็นเมตามอนเหรอใครเรียวมีเมตามอนปะ
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ
ไม่มีรูปเมตามอนเนาะ
<laughs> มีใครรู้ที่เป็นเมตามอนด้วยนะ
อืม
กลายเป็นเมตามอนวีสตาร์เลย
แมว เมตามอนวีสตาร์ด้วยเหรอ
งงในคราวนี้
อืมถอยมาหน่อยลูกเดี๋ยวฉากพังลูก
เดี๋ยวตี เมตามอนวีสตาร์
อืม ใส่กล่องไว้
โหเพื่อนๆเกลือมาก
ไปต่อไป
จะเป็นลมตายอยู่แล้ว
ใจเย็นๆ วันนี้แม่เขาทำไสยศาสตร์มาแล้ว
เพราะอะไร
ฮะ พี่พัลล่าสอนมา บอกใช้พระใช้อะไรไม่ได้แล้ว
ทำไมไม่ทาโก
ต้องใช้ไสยศาสตร์แทน
ฮะ ฮามิทาโก
ไฮโอ เอ๊ะเดี๋ยวเอาเนี่ยออกก่อน
มิวตัน
นิวตัน ลูนาโทนว้าวได้แล้ว
มาโทน ทำไมอ่ะ
โอ้ยคู่กับโซล็อกเลยลูก
นาตานี
อืดอะไร
เป็นไงโปเกมอน
มันอะ
นิวเมเทอร์
มิเตอร์
โทริดูออกก็รู้แล้ว
อ๋อเหรอ นี่เก่งจังเลย
โทริดูตรงการวิวัฒนาการเอา
อืม
เพราะเพราะเพราะโทริจำหน้ามิวตันได้ทุกอย่าง
อ๋อเหรอ ไหนของ
อืม
อันนี้ซองที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ซองที่แปดได้มั้ง
เฮ้ย
ประมาณจะเอาโค้ดออกก่อน
โอ้โหเพื่อนๆเกลือมากเลย
เผื่อใครอยากได้โค้ดไป
เกลือเนาะเพื่อน
อีฟัก
เซนิกาเม
ขอ
รูปประหลาด
ประหลาดว้าวพออยากได้ อิซาโดตื้อ
ไซโด น้ำ โอ้
ราครับ
โห เพื่อนๆเป็นลมตายแล้วเนี่ย โอ้ยเกลือ
เบื่อมากเลย
เป็นลมเป็นลมแล้ว
นั่งก็ได้ลูก
เพื่อนเป็นเป็นลมตายแล้ว
นั่งก็ได้
เป็นเกลือเป็นโรคไตแล้วเพื่อน เมตามอนก็ยังไม่ได้
แต่ว่าจะอยู่กับนิปาดิปกตินิปาใบนั้นใช่ป่ะ
ก็ใช่
ใช่นิปาใช่ไหม
ใช่เมตามอน
อ๋อใช่เมตามอน
ใช่
เอาใบนั้นนะนะนิปา
ไหน ไหน
อ่ะดูอะไรเนี่ยดีดารู้
โคโทเสาสต็อก
อุปกรณ์ เสาอุปกรณ์ปล่อยรัว ซานากิ ฮะฮะ
เรเดียน
เดลิซาดอน
กลัวกัน เชื่อ
ซาดอนว้าว
ลิซาดอน
ลิซาดอน
กระโดดคลิปไปเลย
พลังดีพลังดีเก็บไว้ก่อน
ใช่ นี้ ก็สามารถเจ๋งนะเพื่อนๆลดตาม
คือยังไงครับ
energy ฝ่ายตรงข้ามเลย
เอ้ยลดตามไพรส์เนี่ย
ใช่ ใช่แล้ว
ตัดทิ้งไป
เจ๋ง
ไป
โอ้ยมิว
ชึบเอาโค้ดออกกันชึบ
เวลาออกมาให้มันออกดีๆหน่อย
ปิกาจู อุ้ยเห็นเงินเงินด้วยเครื่องฟักไข่ เออสีดำอะไร
วี ยูทู
มีถั่ว
อืม
ชัวร์
ชัวร์
ว้าวมิวทู
ฮ่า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 
รู้ได้ไงอ่ะ
โทรี่ ดาว
นี่ดาว
อืม
ว้าวมิวทู อืมอะไรแต่มิวทูวีใช่ไหมยังไม่มีกัน
ใช่แต่โทรี่กำลังหาทองนะ
อ๋อเหรอหาทองใช่ไหม
ถ้าอาร์ดีได้ทองเนี่ย
แต่เอส อาร์ ยังไม่ออกใช่ไหมลูก
ใช่
นั่งดีๆหน่อยดีไหมเดี๋ยวหล่นเก้าอี้
เอ๊ะอะออกถือว่า ถือว่าทองออกเลยนะ
อ๋อเหรอ อ่ะจะเลือกไป
เอเทโบส
เจ็ดโบสเอ๊ะท่าฝีมือลิง เลือกโปเกมอนที่ได้รับ damage นะทอสวนได้รับ damage เอใช้ยังไงเนาะเดี๋ยวมาคิดกันอโลล่าโกลัตตา อาริอาโดส
รถ
เมทิโอตื้อ
เมทิโอ
อะไรเนี่ย
ขาว
เฮ้ย
ขาวพ่อ
ข่าวอ่ะ
ใช่
นิมเฟียอุ้ย มีนิมเฟียด้วยเหรอเด็กนี้เพิ่งรู้ ว้าวพ่อก็ชอบนะตระกูลอีวุยเนี่ย
เหรอ
ใช่
มันน่ารักจังเลย
ใช่ เอาไว้เอาไว้เล่นกับแว่นตา
อะไรเนาะ ดีวุย
โค้ดออกก่อนชื่อ เอโวย ยาดม
อืม ไดโดรัน
ตืด
สปาร์คแล้วก็ออกไป อ่า
อ่าธรรมดาใช่ไหม
ใช่ คาริคอนนะ
คาบิกอนเฮ้ยคาบิกอนคาบิกอนก็น่ารักนะ
ทำอะไรบ้างตีไปข้างสิบแค่นี้แหละ
อืม เหมือนว่าจะห้ามหนีนะท่ามัน
ถ้ามันบอกว่า ตัวเองจะหลับ ตัวเองจะหลับเอง
ชื่อท่าขวางทางเห็นว่าถ้าวางอยู่โปเกมอนจะหนีไม่ได้ หรือโค้ดออกก่อน
โคลต้าดาอารูล่า
โคล่าโคลต้าอีวุย
อีวุย เนที
เอที ชุบเอเนจี
เอาอย่าเพิ่งลุ้นพ่อ
<laughs> อะไรเนี่ย
พ่ออย่าเพิ่งลุ้น
สีดำแฮะอะไร เป็นวีใช่ไหมสีดำ
อืม ใครริว
ใครเร็วอ่ะ ใครเร็วจริงด้วย
<laughs>
เห็นสีทองใช่ไหม
โทริเห็น นี่โทริรู้เลยเป็นมังกร
อืม
เดาออกเลย
ออกเลยใช่ไหม เยี่ยมมาก อะไรเนี่ย
ดูฉลาดเรื่องดูการนะ
อืม โอ้กี่ซองเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า
เหลือห้าซองเองเหรอ
ห้าซอง ยู อาร์ ยังไม่ออกเลย
ใช่
ยู อาร์ ยู อาร์ ยู อาร์
วันนี้โทริกำลังจะตายอีกแล้ว
ดู เอส อาร์ เอ เอ ดิ
เอา
เอ เอ เนี่ยอยากได้ เอ เอ
เอส อาร์ ก่อน เอส อาร์ จะได้ ยู อาร์ ด้วยเลย
เอ๊ะมี Energy เนาะ
ตี โอ้โหจะกี่ได้นี้
ซิกิ มีปลาเอ๊ะใช่ป่ะ
บิปปา ไม่ใช่
ใช่ใช่ป่ะไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ไม่ต้องเขียน
ใช่ pokemon นะสองสต็อก
สต็อก ฮากาเนล
ตืดตืดเฮ้ย
ค่ะ
เฮ้ยมีขาว
บอกแล้ว
ขาวอ่ะ
อืม
อ่า
ใช่ไง
อ๋อเกียราดอสอ๋อ
ก็บอกแล้ว ก็บอกแล้ว
ก็บอกแล้ว
โอ้ยจะลมอยู่แล้วเพื่อนๆได้ได้มาแค่ห้าใบเพื่อนๆจะเป็นลมแล้ววี
เอาโค้ดออกก่อน ตืดตืดซองซองไว้นี่ซองไว้นี่
เพื่อนๆไม่มาเลยเกิดอะไรขึ้นนะเพื่อนๆ
อันนี้เอาอันนี้ โคโซคูมูชิ
โอ้คาบูชิ
เอจีออกกันตึง ปันเมียว
นิว ฮาโทโบ
อาโกโบอุ้ย
ลักกี้
เป็นหลัง อะไร อะไร
เอสอา
เอส อาร์ อะไรเนี่ย เอส อาร์ อะไรเนี่ย เอส อาร์ อะไรเนี่ย ใส่ซองไว้ก่อนใส่ซองไว้ก่อน
เฮ้ย เอส อาร์ สองหน้าตรงใด
ใส่ซองไว้ก่อนนะ
ว่าแปลว่าบล็อกนี้ออกทอง
เหรอ
ใช่
ต้องมี ยู อาร์ เลยใช่ป่ะ
ว่าบล็อกนี้มี ยู อาร์ แน่นอนเลยเชื่อ
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่า เอส อาร์ ออกถือว่า ยู อาร์ จะออก
จริงเหรอ
จริง
เหรอ
พ่อบล็อกนี้จะเป็นอย่างนี้นะกฎของบล็อกนี้
เหรอ
ใช่ อุ้ย
มันก็มี เอส อาร์ ทุกบล็อกอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
อืม ยู อาร์ จะมีเพราะหมายถึงบล็อกนี้อาจจะเวลาได้จะได้
เนจี้
ยู อาร์ ด้วยเลย
อืมปิกาจู
อืม
คาคูดา
ใช่
ลอง
อืม
สีดำเนี่ย
จำ
สาม อาร์
อืมวีแม็กมีเมทัล
มีแบบมีพิเทิล
นี่ไง
โอ้โห
โอ้ยเสียใจ
อะไรเนี่ยมิววีสตาร์อยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยอีกซองหนึ่งอ่ะมีทองแน่นอน
มีทองใช่ไหม
ทองรู้เลยพ่อ
รู้เลยนะ
ถ้าไม่ได้ทองนี่เดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูนะมันจะเป็นยังไง
เป็นยังไงครับ
ถือว่าแปลว่าไม่ใช่บล็อกจริงอะมั้ง
เอาเหรอไม่ใช่บล็อกจริงเหรอเป็นบล็อกปลอมเหรอ
อืมแปลว่าเขาเขาใส่มาให้มั่วๆแล้ว ถ้าเกิดไม่มีทองบล็อกเนี้ยถือว่าไม่จริงแล้วนะ
อืม อืม
ดีใจอย่างเต้นแฮะ
เอเนจีอะ
เมลตัน
เนลทัน คอยคิง
โอเค อิดารุ
เอเดรุ
โซล็อก
สล็อก เปิดเปิด
อ่า
อ้าว
อืม
แฮปปี้เนส
เพราะแปลว่าอีกอีกซองหนึ่งเป็นอันนี้
สองสุดท้าย
ใช่เป็นทอง
ยู อาร์ หรือ เอช อาร์
จะมีสองทางแค่สองอันนั้นแหละ
ก็เหรอ
มันลุ้นกัน
เหมือนกัน
ขอให้ได้ ได้ดิ ได้นะ ได้นะ
Energy ออกก่อน
ได้นะ ได้นะ
โอชิกิดาเนะเซนิกาเมะ
นี่กามี
เรื่องฟักไข่ อะไรอ่ะ
เฮ้ย โกง
ไปเยอะ
ไอ้โกงมัน
อืม
มันโกงอ่ะ
<coughs> ทำไมอะลูก
เอส อาร์ มาถือว่าทองอื่นต้องมาสิ
ก็ไม่มีสิบางทีก็ไม่มี
มันเป็นไปไม่ได้เนาะ
จริงเหรอ
จริง
เสียใจเลยอ่ะมาลุ้นอันเนี้ยเลยอ่ะ
โอ้ย เอส อาร์ มันก็ต้องเป็นในนี้อยู่เพราะ เอส อาร์ จะต้องมีทองอยู่แล้ว
เหรออาจจะเป็น เอ เอ ก็ได้นะ
ไม่มีทาง
เออ สีเงินแฮะอะไรอ่ะ
อืม โอ้ย
เทรนเนอร์อ่ะ อยากเป็นใคร
ไม่อยากได้
Trainer support ด้วย
โอ้ยอะไรเนี่ย
เป็นบลองแน่เลยจึงเอาสปาร์ค
เหรอ โอ้ยแล้วแล้วนี่มันเป็นบอลไม่ได้นะ
อืม
มันเป็นไปได้ไงเนี่ยแบบนี้
ทำไมอ่ะ ไม่มีทองเลย
อืมมันเป็นไปไม่ได้นี่เป็นบล็อกปลอมแล้วเราไม่ได้เปิดบล็อกนะเพื่อน
เสียใจเลย
แต่ว่านี่เขาเอาแค่ยี่สิบสองมาใส่ให้
เอาเหรอ
อันนี้ถือว่าเราเปิดยี่สิบสองนะเพื่อนๆเขาไม่ได้เรียกว่าเปิดแล้ว
โอ้โห
บล็อกหนึ่งมันจะต้องมีทองสิต้องมี เอส อาร์ เนี่ย
เอาเหรอ
เอส อาร์ ปุ๊บทองปั๊บเลย
เสียใจแล้วโอ้โหน้ำตาไหลเลยลูก อืมโอเค
โดยนั้นมันมา
อ๋อโอเคแต่ตัดภาพก่อนนะครับทุกผู้ชม <laughs> อ๋ออ่าอ่า ได้อะไรบ้างได้อะไรบ้าง
โอ้ยมันไม่ได้ทองแปลว่าเป็นไปไม่ได้เราไม่ได้เปิดบล็อกจริงแล้ว
อ่า
แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วรอบนี้
อืม
มันจะไม่ได้ไม่ได้ทองได้ไงเนี่ยแบบนี้ เราจะไปถามบริษัทนั่นเดี๋ยว
ไปสามบริษัทเลย
อืม ยังไงมันไม่สามารถเป็นแบบนี้ได้
อืม โอเค อะไรเราได้ลิซาดอนมา ก็โอเคนะ
แต่ตอนนี้โทรี่ต้องการทอง
สวยอ่ะ เราอยากได้ทองบ้างใช่ไหมไม่เคยได้เลย
ถ้า เอส อาร์ นี่อะไรเขาได้เขาต่อไปโทรี่ได้แต่ เอส อาร์ ทุกทีเวลาทำอะไร
อืม
แล้ว เอส อาร์ ก็อดแล้วจะออกลุงทองก็อดไปตลอด
อืม
แบบนี้ตลอดเลย
โอเคสรุปผลประกอบการวันนี้
อืมไม่ชอบเลยแบบนี้
โอ้
เออ โกงแล้วเนี่ย
นี่เหมือนจะมีเด็กคิงอีกใบหนึ่งเนาะตอนต้นตอนต้นรายการ
โกงแล้วอ่ะ โกงเนี่ย
อ่ะผลประกอบการวันนี้ได้อะไรบ้างคะน้องโทริ
แรงสุดเกินนี้
ไหนอ๋อลิซาดอนแล้วมีอะไรอีกคะ
กับอันนี้ กับบอกกับสปาร์ค
ไหนมองไม่เห็นเลย
กับสปาร์ค
ไหนคะ อ๋อเป็นสปาร์ค
อ๋อ
เอส อาร์ สปาร์ค
อ๋อวันนั้นโทริได้ เอส อาร์ แล้วพี่ทั้งคนถัดไปก็ได้ ยู อาร์ เลยใช่ไหม
ใช่แล้วแม่บอกว่ามันยังไงถ้าเกิดได้ เอส อาร์ ปุ๊บจะได้จะได้ ยู อาร์ เลย
อ๋อแม่บอก
อืม
ไม่ก็วันนั้นเปิดกันสองกล่องสามกล่องใช่ป่ะมัน เอส อาร์ เสร็จแล้วมันก็ออกทอง แล้วออกทองเสร็จแล้วมันก็ออก เอส อาร์ กัน
อ
อืมื
ม ไม่มีความแน่นอน
มันคือกล่องสุ่มลูก
แต่มันไม่มีทางเป็นไปได้แบบนี้
ความไม่แน่นอนก็คือความไม่แน่นอน
มันเป็นไปไม่ได้แบบนี้
อ่ะโอเค
อ๋อเหรอโอ
ต้อง
อ่ะอ่ะ
เค
ได้ทองสักใบหนึ่งสิถ้าได้ เอ็น อาร์ แล้ว ทองแล้วก็ต้อง เอ็น อาร์ ดิ
งั้นเราปิดคลิปกันดีอ่ะ
เอสอาร์แล้วก็ทอง
เราปิดคลิปกันทางน้ำตาเลยลูก
อ่าอืมนะ
<laughs> มา
โดนนี้หลอกไปก่อน เรียบร้อย
ร้อยอ่ะ เอาไง
ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งที่ช่องน้องโทะริพานั่งรถไฟด้วยนะครับบ๊ายบาย ทำไมถึงโดน